ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คนสวยดวงเฮง คนสวยดวงเฮง ตั๊กแตน ชลดา สุดปัง ถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว ฟาดจุกๆ ครึ่งแสน เป็นคนสวยหน้าใสไม่พอ ยังดวงเฮงอีก ตั๊กแตน ชลดา สุดปัง ถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว และเลขหน้า สาม ตัวกว่า ยี่สิบ ใบ ฟาดรางวัลจุกๆ ครึ่งแสน สวยอย่างเดียวไม่พอ ยังดวงเฮงส่งท้ายปีอีกต่างหาก สำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ตั๊กแตน ชลดา ที่ล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กถูกรางวัลลอตเตอรี่ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า โดยตั๊กแตนโชว์ผลตรวจลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว กับกองฉลากพลัส สิบหก ใบ นอกจากนั้นยังถูกรางวัลเลขหน้า สาม ตัวอีก เจ็ด ใบ รวมเป็นเงิน หกหมื่น บาท พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า อุ๊ย และยังเขียนข้อความอีกด้วยว่า วันนี้เป็นคนสวย หน้าใสไร้ฝ้าไม่พอ ยังเป็นคนถูกลอตเตอรี่อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ